สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมก็มา 26 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ 1 ก็มา 16 นะครับผมในรอบปกตินะครับผม สำหรับวันที่ 27 นะครับผม แอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะครับผม5 กับ 1 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 52 53 54 57 แล้วก็ 58 นะครับผม สำหรับ 1 มี 12 14 15 18 และก็ 19 นะครับผม สำหรับเบิ้ลมี 11 22 44 55 แล้วก็ 66 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมมี 8 5 7 1 5 3 6 1 2 7 1 9 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ